พาไปดูการชุมนุมทางการเมืองกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ที่แยกดินแดงยังคงมีการชุมนุมต่อเนื่องนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราคุณทัศนีดำมุนีนะคะรายงานจากพื้นที่มาค่ะเชิญเลยค่ะคุณทัศนีคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณวรรณสิริค่ะตอนนี้นะคะดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณแยกดินแดงค่ะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาประมาณ
ค่ะ
20 นาทีประมาณตั้งแต่ 18:40 น.นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมขอโทษค่ะตำรวจสายสืบสวนนะคะถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณ 50 คนค่ะรุมทำร้ายที่บริเวณด้านหน้า ภายในซอยไมตรีนะคะบริเวณด้านข้างของบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนค่ะซึ่งหลังจากถูกทำร้ายแล้วนะคะพนักงานรักษาความปลอดภัยของ บริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์ก็พยายาม 4-5 นายนะคะพยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือพยายามห้ามปรามไม่ให้กลุ่มเด็กวัยรุ่นทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนนะคะแล้วก็ลากเจ้าหน้าที่ ตำรวจนายนี้นะคะขึ้นไปบริเวณชั้น 3 ของลานจอดรถค่ะแต่ว่ากลุ่มเด็กวัยรุ่นก็ไม่พอใจนะคะมีการวิ่งตามขึ้นไปล้อมกับรุมทำร้ายอีกครั้งจนเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนค่ะสลบเหมือกนะคะและเลือดท่วมเดียวค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีการจุดประทัดและโยนใส่ศีรษะของตำรวจนายนี้ด้วยนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะตำรวจนายนี้ก็สลบยังไม่ฟื้นนะคะเจ้าหน้าที่รถโรงพยาบาลต้องวิ่งเข้าไป นำตัวออกมานะคะจากจุดเกิดเหตุค่ะและหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะถูกทำร้ายเพียง 15 นาทีค่ะตำรวจชุดควบคุมฝูงชนนะคะ ซึ่ง รอคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่จะเข้าปฏิบัติการเคลียร์พื้นที่แล้วก็กระชับพื้นที่นะคะก็ได้ออกจากแนวตั้งรับทันทีค่ะโดยมีการตีโอบนะคะจากบริเวณแยกราชปรารภมุ่งหน้าถนนดินแดง ถนนประชาสงเคราะห์นะคะ แฟลตดินแดงโดยเดินหน้ากระดานนะคะและพร้อมกับชุดเคลื่อนที่เร็วประมาณเกือบ50 คันรถค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีตำรวจควบคุมฝูงชนจากด้านหน้าถนนวิภาวดีรังสิตขาออกซึ่งอยู่ด้านหลังแนวปะทะบริเวณตู้คอนเทนเนอร์ค่ะก็ออกมาด้วยอีกประมาณ3กองร้อยนะคะซึ่งตอนนี้ ทำให้กลุ่มวัยรุ่นบริเวณแยกดินแดงนั้นหายไปหมดนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจฝูงชนควบคุมฝูงชนนะคะออกมาจากแนวถนนราชปรารภตอนนี้กลุ่มเด็กวัยรุ่นนะคะหนีไปทางที่ด้านของทิศทางของถนนประชาสงเคราะห์ทางด้านบทแม่พระค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเองนะคะที่ออกมาจากแนวตั้งรับบริเวณ ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนะคะก็ได้เข้ามาประจำ จุดที่ ถนนประชาสงเคราะห์นะคะด้านหน้าแผ่นดินแดงด้วยนะคะอีก2กองร้อยซึ่งตอนนี้ทำให้บริเวณแยกดินแดงค่ะเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตรงนี้ก็ไม่น่าจะต่ำจาก8กองร้อยค่ะอย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้ยังมีเสียงระเบิดปิงปองดังอย่างต่อเนื่องมาจากทางด้านของถนนประชาสงเคราะห์ด้านหลังอาคารแฟลตดินแดงนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณทัศนีคะตอนนี้การจราจรในตรงโซนนั้นนี่คือตำรวจปิดการจราจรไหมคะหรือว่าก็ยังคงผ่านไปได้
ค่ะคุณวรรณสิริก็การจราจรที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในทางราบนะคะบนถนน
ค่ะ
ดินแดงมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยหรือแม้แต่บนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าและขาออกรวมถึง
ค่ะ
บนที่สูงก็คือทางด่วนดินแดงนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็มีการปิดตายตั้งแต่เวลา 16:50 น.ค่ะหลังจากมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่เวลาประมาณ
อืม
18:40 น.ค่ะ
อืมค่ะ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 ก็ตอนนี้ยังคงมีการชุมนุมต่อเนื่องนะคะก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดแต่อย่างใดนะคะยังไม่ได้ประกาศออกมาใช่ไหมคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จจะเลิกเมื่อไหร่อะไรยังไงแน่
สำหรับบริเวณแยกดินแดงนี้ทุกอย่างยุติแล้วค่ะเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วแต่ว่าในบริเวณอื่นๆดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะเพราะตอนนี้ดิฉันก็อยู่ตรงนี้แล้วจุดนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงทีเดียววันนี้นะคะ
อ่า ค่ะ คือหยุดณเวลานี้เนี่ยเคลียร์ได้ชั่วคราวหรือว่าตอนนี้เนี่ยทางผู้ชุมนุมคือล่าถอยกลับไปแล้วจะไม่มีการชุมนุมกันต่อเนื่องแล้วคะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้แยกดินแดงไม่มีแล้วแต่ประเด็นก็คือว่ายังมีเสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะคะแถวด้านหน้าด้านแฟลตดินแดงอยู่ซึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีไม่มากนะคะก็สักประมาณ5 นาทีต่อเนื่องมาสัก3 ลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 3
อืม
ครับ
ครั้งซึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนก็กำลังเข้าพื้นที่ไปแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงเราคุยกันใหม่นะคะคุณทัศนีคะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ